สมาชิกชมรมถูกถล่มเสียขบวน สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับหมากฮอสขั้นเทพอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้สาวปริญญามาอีกแล้วครับ สาวปริญญาตรีท่านนี้ ฝีมือฝีไม้ไม่ใช่ธรรมดานะครับอ่ะชม กระดานที่หนึ่งจะเป็นอย่างไร วันนี้เล่นกันสั้นๆนะครับใช้เวลาสั้นๆ สี่นาทีเศษครับ เล่นกันเพียงสองกระดานมันๆครับ สองกระดาน สมาชิกชมรมคือระดับ ระดับของหมากฮอสขั้นเทพที่ โปรแกรมจัดให้นะครับ ชื่อว่าสมาชิกชมรม นี่ครับ สาวปริญญาไม่ใช่ธรรมดานะครับ ให้เข้าเปิดทาง เดี๋ยวครับ ให้คู่ต่อสู้เปิดทางให้นะครับ แล้วก็ เตรียมเข้าฮอตครับ อย่างนี้ก็ลำบากนะครับสำหรับหมากฮอสขั้นเทพกระดานที่หนึ่งนี้นะครับสาวปริญญา น่าจะเป็นฝ่ายกำชัยได้ดูดูก่อนครับ นี่สกัดแล้วนะครับ สกัดมาให้หมากฮอสขั้นเทพเข้าฮอต โอ้โห อย่างนี้ก็หมดที่ไปเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับกระดานที่หนึ่งนะครับ ทำไมครับขั้นเทพ ยังไม่ยอม หยุดดูก่อน อ่าสุดท้ายก็ยอมแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ สาวปริญญาขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ มาชมกระดานที่สองต่อไปเลยครับกระดานสุดท้าย สุดยอดเลยสาวปริญญาสาวสวยคนนี้นะครับ มาหลายครั้ง จะเกิดความชำนาญ สกัดไว้ครับ เราระวังเหมือนกันนะครับ สกัดคู่ต่อสู้ไว้ โอ้สุดยอดครับ เดินอย่างนี้ไปอย่างนี้ก็ รูปทรงดีกว่าหมากฮอสขั้นเทพ ดูครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมให้กำลังใจมาโดยตลอดครับดูว่าหมากฮอสขั้นเทพจะโอ้ให้กินฟรีอย่างนี้ก็เสียเปรียบด้วยครับ เสียเปรียบเลยให้กินฟรีอย่างนี้นะโดนสกัดแล้วครับ จะไปยังไงแล้วครับอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับโอ้โหสะดวกโยธินอย่างนี้เลยนะครับสบายเลย จบเกม สาวปริยาคว้าชัย สองศูนย์ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ